เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนได้เป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ไปทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็กดอื่นเลยแล้วได้กดเข้ามาที่ Google กันเนาะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตัวนี้ตามกันไปเนาะว่า เอช เอ็ม data dot com แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้เราจะได้มาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ยังจะมีได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะกับในเว็บไซต์เนาะสำหรับใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ อ่ะพอได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะไปได้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาทิ้งที่ตรงล่างนี้ไปเพื่อมันจะเนียนเนาะแล้วคุณสมัครไปเป็นจะง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบเรียบร้อยเลยเนาะเดี๋ยวคุณสำหรับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานเนาะก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะ อ่ะเรากดลงชื่อเข้าใช้งานกันไป อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะหรือว่าเราได้สมัครสมาชิกกันมาเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำตามกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะมานำตามกันได้เนาะแต่ว่าสำหรับใครนะที่มีที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เนาะแล้วอยากที่จะเติมเงินเนาะก็ให้มากดที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะพอได้กดเข้ามาค่ะที่เติมเงินในส่วนหน้าต่างของการเติมเงินเขาก็ได้เป็นหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้เนาะและแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเนาะเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาสามช่องทางแบบนี้บวกกับของเดิมที่เรามีอยู่แล้วเป็นสี่ช่องทางแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพื่อสำหรับใครนะที่เด็กอยากจะเลือกช่องทางไหนที่สะดวกก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เนาะกับการช่องทางการเติมเงินแบบนี้เนาะอ่ะหรือว่าใครเติมเงินกันไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของในเว็บไซต์ก็สามารถที่กดกลับมาได้หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะพอเราได้กดกลับมาก็ได้ที่หน้าต่างหนึ่งเว็บไซต์เราทีเราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราได้ทำงานกันได้เลยเนาะแล้วก็เลือกไปก่อนเลยที่หมวดหมู่เนาะแล้วเราจะเพิ่มยอดบันทึกชีวิตต่อก็เลื่อนหาดูเนาะอ่ะอยู่ตรงนี้เรากดกันไปอ่ะพอเลือกกันได้ที่หมวดหมู่เลือกบริการอ่ะเพิ่มบันทึกก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเรากดกันไปเนาะ พอเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วทีนี้ให้เราได้กดกลับมาเนาะที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อมาทำการเข้าล็อกลิงก์ อ่ะแล้วประเด็นลิงก์ที่ที่ต่อเรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ก็ได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนก็ได้เพิ่มไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้ก็ตรงนี้เราแบบนี้เราก็สั่งซื้อไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อไปแล้วแบบนี้ฟังของตึงเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้ไปแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วหลังจากการสั่งซื้อไปก็สามารถจะกดมาดูที่ตรงนี้กันได้นะที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะเผื่ออยากจะดูยอดด้วยว่าเป็นยังไงเนาะว่าหลังจากการสั่งซื้อไปเนาะพี่ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้กันเนาะที่ประวัติการสั่งซื้อเขาจะมีหน้าต่างแจ้งบอกให้เราจะดูได้ไปแบบนี้เลยเนาะก็อย่างเขาที่ได้ทำการไปเมื่อกี้คือการปั๊มบันทึกตัวเขาแจ้งบอกว่าเราดำเนินการแบบนี้อยู่ก็ให้เรากันไม่ก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าหาใครที่ได้รอกันอยู่แล้วในระหว่างนี้ของในเว็บไซต์เนาะกำลังรอด้วยกันอยู่แล้วแล้วเกิดสนใจที่อยากจะดูหมวดหมู่บริการและประกันเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะทำการอะไรเป็นการเพิ่มเติมหรืออยากจะฆ่าเวลารอในระหว่างนี้ที่รออยู่เนาะก็สามารถได้กดเข้าที่ตรงนี้กันได้แล้วที่บริการทั้งหมดเนาะ อ่ะกดเข้ามากันได้เลยที่บริการทั้งหมด อ่าพอเราได้กดเข้ามากันได้ที่บริการทั้งหมดในส่วนหน้าต่างบริการทั้งหมดเขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ด้วยเนาะให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการกันได้หรืออยากที่จะเข้ามาทำการบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรือจะทำการอะไรยังไงในส่วนบริการทั้งหมดก็สามารถจะเข้ามากันได้เนาะเขามีหน้าต่างเป็นแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อเลื่อนหาดูหรือเข้ามาทำการดูอะไรยังไงก็ว่ากันได้เลยเนาะในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะหากใครเกิดสนใจหรือว่ายังไงก็เข้ามากันได้เลยที่หน้าต่างของตรงนี้เนาะ อ่ะหรือว่าใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานกันเลยหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันแล้วเนาะแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงในส่วนของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะมากดที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะที่คำว่าตั๋วเราได้กดเข้ามาก็ได้ในส่วนของตั๋วในส่วนหน้าต่างของตั๋วเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะกับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการแจ้งปัญหาและสอบถามปัญหาจากแอดมินก็ได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามาแล้วในส่วนของตั๋วเนาะแล้วก็พิมพ์หัวข้อเวลเข้าตรงนี้ไปเดี๋ยวเราเกิดปัญหาเนาะว่าเพียงเดียวเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้เราได้กดส่งตั๋วไปพิจารณาง่ายก็ได้เป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินกันได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ อ่ะและเพื่อสำหรับใครนะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหานะคะข้องหรือว่ายังไงเลยในการใช้งานของเว็บไซต์เนาะและเผื่อได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าสนใจอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาใช้งานเว็บไซต์ดูเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ พอได้กดเข้ามากันได้ที่ในการแนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนเขาจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเนาะเพื่อไปทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงแค่กดเข้ามากันได้ที่การแนะนำเพื่อนแล้วเข้ามาทำการคัดลอกลิงก์นี้อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครหรือทำอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะวิธีนี้ง่ายเขาจะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะอ่ะใครสนใจอยากจะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาใช้งานก็เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยอ่ะและเพื่อไม่เสียเวลาอะไรกันด้วยเดี๋ยวเราลองกลับมาดูเนาะที่ยอดบันทึกที่ TikTok เรากันดีกว่าเนาะ เออเผื่อขึ้นแล้วหรือว่ายังไงเดี๋ยวลองในหน้าจอกันดูเนาะ อ่าและนี่เลยเนาะหลังจากได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดบันทึกของที่ TikTok เราเขาก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนเกินครึ่งหนึ่งมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะแล้วเพิ่มขึ้นมาตั้งเป็นเจ็ดสิบหกแบบนี้แล้วเนาะเพียงแค่นี้อีกนิดนึงเดี๋ยวเราก็รอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะเดี๋ยวเขาเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะจะใกล้เสร็จแล้วเนาะ อ่ะแล้วขั้นตอนก็ยังง่ายแบบนี้ด้วยเนาะแต่ละขั้นตอนในการทำเนาะสำหรับใครที่ได้ดูไปแล้วก็สนใจจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามอะไรยังไงในเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่แปะไว้ให้เพื่อได้เข้าไปใช้งานในเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหานะคะข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนในสองตัวที่ได้สอนกันไปได้เลยเนาะ แต่ก็ในคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่มีอะไรมากนะเนาะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปเดี๋ยวทำให้พลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะหรือว่าใครได้ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นมาพลาดอะไรแล้วก็ให้แพ้ได้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ